ผ่านมาเราได้รายงานถึงข่าวเศร้าของวงการบันเทิงวันนี้ไปแล้วนะคะกับการจากไปของพี่อ๊อด
ค่ะ
คีรีบูนนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ทางครอบครัวนะคะได้นำร่างพี่อ๊อดค่ะมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ
พี่อ๊อด คีรีบูนนะคะจากไปด้วยโรคมะเร็งสมองด้วยวัย57ปีซึ่งเจ้าตัวได้ป่วยด้วยโรคนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็รักษาตัวมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งในวันนี้ทางครอบครัวได้นำร่างพี่อ๊อดจากโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเตรียมไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกนะคะ
นี่
โดยมีบุคคลในครอบครัวนะคะญาติๆและก็เพื่อนสนิทรวมไปถึงบุคคลในแวดวงเพลงและก็วงการบันเทิงอีกหลากหลายแขนงมาร่วมงานไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยนะคะรวมถึงส่งกำลังใจให้กับภรรยาและลูกๆของพี่อ๊อดด้วยค่ะ
ค่ะ คนเยอะมากเลย ค่ะ
ซึ่งพี่ปิงและพี่ชมพูฟรุตตี้นะคะสองเพื่อนสนิทของพี่อ๊อดได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าทราบข่าวว่าพี่อ๊อดป่วยเป็นมะเร็งมาพักใหญ่แล้วค่ะหลังจากที่ได้พูดคุยกันก็ได้เห็นถึงแนวโน้มที่ดีในการรักษามาโดยตลอดแล้วเขาก็ยังเชื่อนะคะว่าพี่อ๊อดนั้นจะหายดีค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นได้เจอกันได้มีการพูดคุยกันมีการบอกต่อเรื่องราวดีๆร่วมกันอยู่ค่ะพอทราบข่าวว่าพี่อ๊อดนั้นเพิ่งจากไปเมื่อวานนี้บอกเลยว่าใจหายมากจริงๆนะคะโดยกำหนดการทางศาสนาจะมีการจัดขึ้นทั้งหมด7วันค่ะและจะมีพิธีบรรจุศพในวันที่23ตุลาคมทางบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจกับครอบครัวของพี่อ๊อด คีรีบูนด้วยนะคะ
ค่ะ
และที่เห็นบรรยากาศที่วัดตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคือคนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของพี่อ๊อด
ค่ะ
คีรีบูนนะคะก็อยากจะมาส่งพี่อ๊อดในวาระสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งพี่อ๊อดก็อย่างที่ทราบกันนะคะเป็นนักร้องดังในตำนานจริงๆนะคะก็ติดตามไทยรัฐทีวีของเราได้นะคะเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศแล้วก็มีสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับครอบครัวมาฝากแฟนๆแน่นอนนะคะ
ค่ะ